ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด ในขณะนี้ สนามหญ้ารอบวิลล่าได้กลายเป็นดินแดนแห่งการชำระล้างไปแล้ว ในมือฉางเซิงปอถือกระบี่ไม้ที่ยาวน้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร แต่ตัวกระบี่ที่ไร้รูปร่างไม่อาจมองเห็นด้วยตานั้นยาวเกือบ สอง เมตร นี่คืออาวุธวิเศษที่อิงจูประทานให้ฉางเซิงปอใช้เป็นการชั่วคราวในครั้งนี้ เพื่อสังหารตระกูลอันโดยเฉพาะ แม้ดูจากภายนอก จะเห็นว่ากระบี่ไม้นี้ทั้งสั้นทั้งเล็ก เมื่อมองดูแล้วธรรมดาอย่างมาก แต่แท้ที่จริงมันเหมือนกับไลท์เซเบอร์ในภาพยนตร์สตาร์วอร์ มีระยะสังหารที่ไม่ธรรมดา ตรรกะการทำงานของไลท์เซเบอร์ในภาพยนตร์คือ ที่ด้ามจับจะปล่อยพลาสมาเพื่อสร้างลำแสงกระบี่ แต่กระบี่ไม้ของฉางเซิงต่อยอดเยี่ยมกว่านั้นมาก ใช้พลังวิญญาณเพื่อแปลงรูปร่างให้เป็นคมกระบี่ที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า นอกจากนี้เขายังสามารถควบคุมรูปร่างและวิถีกระบี่นั้นได้ตามใจปรารถนา ผู้คุ้มกันหลายคนพยายามปิดล้อมฉางเซิงปอ แต่ฉางเซิงปอที่ถือกระบี่ด้วยมือเพียงข้างเดียว ขยับข้อมือสะบัดเพียงหนึ่งครั้งผ่านไปในอากาศที่ว่างเปล่า พลังงานกระบี่ก่อเกิดเสียงดังกังวานสดใสแต่ไร้รูปลักษณ์ พุ่งตรงผ่านไปในอากาศเข้าหาผู้คุ้มกันที่วิ่งเข้ามาขวาง เมื่อผู้คุ้มกันมาถึงด้านหน้าเขาในระยะหนึ่งเมตร คมกระบี่ที่ไร้รูปลักษณ์ได้แทงทะลุผ่านหน้าอกของเขาแล้ว ฉางเซิงปอสะบัดข้อมือเบาๆอีกครั้ง พลังงานของกระบี่ที่แทงทะลุหน้าอกของคู่ต่อสู้ ทันใดนั้นก็เปิดออกเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ ทั้งเลือดและอวัยวะภายในทะลักออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้คุ้มกันผู้นั้นก็เสียชีวิตทันที เมื่อเห็นภาพที่สยดสยองเช่นนี้ ผู้คุ้มกันอื่นที่พุ่งตามเข้ามาต่างหวาดกลัวจนควันหนีดีฟอพวกเขาไม่เคยเห็นวิธีการโจมตีที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน กระบี่ไม้สั้นที่ดูไม่โดดเด่นของฉางเซิงตอนนั้นยังคงอยู่ห่างจากสหายของเขาอย่างชัดเจน แต่หน้าอกของสหายผู้นั้นถูกทะลวงในทันที เหมือนมีพลังที่มองไม่เห็นฉีกหน้าอกเขาเป็นรูขนาดใหญ่ ฉากนองเลือดที่อยู่ต่อหน้านี้ทำให้พวกเขาหวาดกลัวขึ้นมาทันที สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดทำให้พวกเขาหยุดยั้งฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว สมองสั่งการให้เขาล่าถอยโดยอัตโนมัติ แต่ยามอยู่ต่อหน้าฉางเซิงปอ พวกเขาจะไปมาได้อย่างอิสระได้อย่างไร แม้ความเร็วของฉางเซิงปอไม่รวดเร็วเท่ากับความเร็วของเรดาร์ที่ใช้ในการล็อกเป้าของปืนต่อต้านอากาศยาน ความเร็วของกระบี่เขาไม่อาจเทียบกับกระสุนที่ถูกยิงออกจากปืนต่อต้านอากาศยาน แต่นักรบธรรมดาเหล่านี้ก็ไร้หนทางต่อสู้เมื่อยามอยู่ต่อหน้าเขา หากเปรียบปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดเป็นเครื่องจักรสังหารที่ทรงพลัง ฉางเซิงต่อเปรียบเหมือนเสือดาวที่กระหายเลือดตัวหนึ่ง และนักรบที่น่าสงสารเหล่านี้ เป็นเพียงกระต่ายน้อยน่ารักไม่กี่ตัว ที่แม้แต่จะกัดเสือดาวก็ยังไม่อาจระคายผิวของมัน ในขณะที่พวกเขาหยุดร่างและหันหลังกลับเพื่อหลบหนี ทันใดนั้นฉางเซิงปอก็ก้าวเท้าขวาออกไป ร่างของเขาพุ่งไปข้างหน้าราวกับลูกธนูที่ถูกน้าวสายจนตึง ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องตามออกมา ผู้คุ้มกันที่วิ่งช้าที่สุดเห็นบาดแผลเป็นรูขนาดใหญ่ที่หน้าอกของเขา ร้องโหยหวนอย่างน่าสยดสยอง สิ่งน่าแปลกที่ตามมาคือ ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้เขาควรจะล้มลง ไม่เพียงแต่เขาไม่ล้มลงเท่านั้น แต่เขาก็ยังเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเดิม ทันทีหลังจากนั้น เห็นเขาพุ่งเข้าชนเพื่อนอีกคนของเขาอย่างไม่อาจควบคุมได้ด้วยความรวดเร็วมาก และในเวลาเดียวกัน มีเลือดพุ่งออกมาจากอกของเพื่อนคนนั้นในทันที ชายคนนั้นก็พยายามเอามือปิดบาดแผลที่เวอะหวะด้วยความตื่นตระหนก แต่ทันทีที่มือสัมผัสบาดแผล นิ้วทั้งสี่ก็ขาดออกจากมือของเขาทันที ชายคนนั้นหวาดกลัวจนแทบจะขาดใจ ก่อนสติสัมปชัญญะเขาจะสูญหาย เขาร้องไห้ตะโกนเสียงดังออกมา นี่มัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่ ทันทีที่เขาพูดจบ ข้อมือของฉางเซิงปอก็สะบัดเบาๆอีกครั้ง คนทั้งสองเหมือนสูญเสียแรงขับเคลื่อนที่ผลักดันให้ไปข้างหน้า ในขณะเดียวกัน ปรากฏเสียงกังวานดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อมองไปยังคนทั้งสอง ร่างของพวกเขาที่มีหลุมขนาดใหญ่บนหน้าอก มีรอยแยกตัดเฉียงไปที่เอว ร่างของพวกเขาแทบจะถูกตัดขาดเป็นสองท่อน เศษซากเลือดเนื้ออวัยวะภายในกระจัดกระจายไปทั่วพื้น หลังจากนั้น ฉางเซิงปอก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตัดศีรษะผู้คุ้มกันตระกูลอันที่หลบหนีอย่างหวาดผวาไปทีละคน แม้ว่าผู้คุ้มกันจะชักปืนพกออกมายิงต่อสู้ไปยังฉางเซิงปอ แต่เขาเคลื่อนที่เร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ ความแม่นยำและความรวดเร็วในการตอบสนองของผู้คุ้มกัน ไม่อาจแม่นยำและรวดเร็วเท่ากับปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดที่ติดตั้งเรดาร์ตรวจจับ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำร้ายฉางเซิงปอได้แม้แต่ขนสักเส้น แต่ฉางเซิงปอนั้นกลับตรงกันข้าม เขาเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมาก ผู้คุ้มกันที่พิทักษ์อยู่บริเวณลานบ้านของตระกูลอัน ไร้ความสามารถในการหลบหนียามอยู่ต่อหน้าเขา แม้ผู้คุ้มกันเหล่านี้จะเป็นนักรบระดับสูงที่ยอดเยี่ยม แต่ต่อหน้าฉางเซิงปอพวกเขาได้แต่รอรับการเชือดเฉือนแต่เพียงฝ่ายเดียว และพวกเขาก็ถูกสังหารทีละคนอย่างรวดเร็ว บนไหล่เขาที่อยู่ไม่ไกลออกไป หยุนรูเกอเฝ้าดูฉางเซิงปอที่สนุกสนานกับการฆ่าในคฤหาสน์หมื่นหลิว เธออดขมวดคิ้วไม่ได้ เธอและฉางเซิงปอไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนัก คิดอยู่เสมอว่าชายชราคนนี้มุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนเท่านั้น เธอไม่รู้จนกระทั่งวันนี้ว่าชายชราคนนี้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะฆ่าอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่เธอรู้สึกว่าฉางเซิงปอโหดเหี้ยมเกินไป บนท้องฟ้ายามนี้มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินต่ำตรงไปคฤหาสน์หมื่นหลิวด้วยความเร็วสูงสุดในเวลานี้คนในตระกูลอันเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องที่อยู่ภายนอกแต่ละคนร่างสั่นสะท้านรู้สึกว่าการเต้นของหัวใจสะเทือนไปถึงคอพวกเขาไม่คิดมาก่อนว่าครอบครัวของพวกเขาเพิ่งประสบกับวิกฤตเกือบล้างตระกูลในนิวยอร์กเมื่อไม่นานมานี้อีกฝ่ายก็ไล่ล่าตามมาถึงประเทศจีนอย่างรวดเร็วอันเจ้านานนาสามของเย่เฉินกระวนกระวายอย่างยิ่งกล่าวกับพ่อแม่ของเขาว่าพ่อแม่ฉันเกรงว่าคราวนี้จะเป็นโชคร้ายมากกว่าดีคุณสองคนรีบหนีไปทางประตูหลังก่อนอันชงชิวก็ตอบสนองเช่นเดียวกันพูดอย่างรวดเร็วใช่แล้วพ่อคุณกับแม่รีบหนีไปก่อนเราอยู่ที่นี่จะคอยถ่วงเวลาให้นายผู้เฒ่าอันฉีซานแค่นเสียงเย็นชากล่าวด้วยความเดือดดาลหนีจะให้หนีไปไหนไม่ว่าผู้มาเป็นใครเป้าหมายของเขาคือครอบครัวของเรามาถึงขั้นนี้พวกเราไม่มีทางหนีพ้นไปได้หลังจากนั้นเขามองไปที่หลี่ยาหลินเอ่ยปากพูดว่ายาหลินนี่เป็นเรื่องตระกูลอันของพวกเราครั้งที่แล้วได้ทำร้ายคุณไปครั้งหนึ่งครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณมายุ่งเกี่ยวอีกคุณรีบหนีไปเป้าหมายของอีกฝ่ายคือพวกเราไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเมื่อได้ยินคำพูดนี้หลี่ยาหลินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้เขาพูดอย่างจริงจังอาอันครั้งที่แล้วฉันเชื่อฟังคุณเดินออกไปก่อนตอนนั้นฉันถูกพวกนั้นรุมยิงจนพรุนตรงข้ามกับคุณนั่งสบายอยู่ในห้องไม่พบอันตรายแม้แต่น้อยวันนี้คุณยังต้องการให้ฉันออกไปก่อนนี่มันไม่เกินไปหน่อยหรืออันชีซานกล่าวโพล่งออกมาอย่างร้อนใจยาหลินฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณครั้งนี้สถานการณ์แตกต่างออกไปก่อนที่อีกฝ่ายจะบุกเข้ามาคุณรีบหนีไปเร็วเมื่อออกจากคฤหาสน์หมื่นหลิวได้คุณจะปลอดภัยหลี่ยาหลินส่ายศีรษะพูดด้วยรอยยิ้มอาอันฉันดูลักษณะใบหน้าคุณแล้วเป็นผู้มีโชคดีไม่สิ้นสุดดังนั้นฉันคิดว่าคงปลอดภัยที่สุดเมื่ออยู่กับคุณอันฉีซานกระวนกระวายอย่างยิ่งเขาตะโกนเสียงดังเจ้าเด็กน้อยนี้ไม่ว่าพูดดีหรือขู่เข็นก็ไม่ฟังหากคราวนี้เกิดเรื่องร้ายกับคุณฉันจะมีหน้าพบเพื่อนเก่าที่ตายไปได้อย่างไรเมื่อพบเขาในปรภพฉันจะอธิบายให้เขาฟังได้อย่างไร